สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยกาชาดนะครับฮานอยกาชาดของวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ฮานอยกาชาดก็คือเลขจาก ประเทศเวียดนามนะครับ มีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับออกเวลาสี่โมงเย็นนะของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับมาขออนุญาตขายของก่อนสักหนึ่งนาทีก่อนนะครับวันนี้จะขายอะไรนะครับขายอะไรดีดูก่อน โอ้ยนั่งตรงนี้ก่อน อืม ครับนั่งลง ครับชั้นวางของนะครับตู้โชว์นะครับชั้นเก็บของนะครับตู้เก็บหนังสือนะครับวางหนังสือนะครับวางของอเนกประสงค์นะครับ มีให้ หลายชั้นให้เลือกนะครับประมาณนี้นะครับ ของตกแต่งบ้านนะครับตกแต่งกรอบรูปตกแต่ง อ่านหนังสือรายการที่ไม่ได้ใช้อะไรก็ว่านะครับวางไว้ สวยงามนะครับประมาณนี้นะใครสนใจจะสั่งซื้อได้เลยนะครับตามที่ข้างล่างนะจะจะวาง ลิงก์ไว้ให้นะครับวางภาพไว้ให้เอาไปคลิกได้เลยนะครับคลิกดู รายละเอียดได้เลยนะครับประมาณนี้นะ อืม ดูรายละเอียดได้ตามนี้เลยนะครับประมาณนี้นะ ราคาเหรอราคาสองร้อย ราคาสองร้อยสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ สองร้อยสิบเก้าบาทนะอืม ครับ สวยงามโอ้สวยสวยสวย สั่งเลยสองร้อยสิบเก้าบาทนะครับประมาณนี้ มันมีหลายราคานะครับดูเอานะดูเอานะจะเอาแบบไหนราคาไหนก็สั่งนะครับตามนี้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขายของหนึ่งนาที ครับตามนี้เลยนะครับขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับอ่ะมาชมเลขกันเลยนะครับตามนี้เนาะ ฮานอยกาชาดนะครับเก้ากับศูนย์นะ นะครับ เก้าศูนย์สองสามสี่ห้าหกนะครับเก้าสองสองเก้าเก้าสามสามเก้า เก้าสี่สี่เก้าเก้าห้าห้าเก้าเก้าหกหกเก้านะครับ สองศูนย์ศูนย์สองสอง สองสามศูนย์ศูนย์สามสี่ศูนย์ศูนย์สี่ห้าศูนย์ศูนย์ห้า หกศูนย์ศูนย์หกนะครับ อ๋อ อืมแมว อีกตัวหนึ่งไหน ฮะ ตัวอะไรเอะเอะอืม ครับตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราแคปหน้าจอไว้นะครับ ฮานอยกาชาดออกทุกๆวันสี่โมงเย็นนะครับพร้อมๆกันกับฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ครับโอเคครับขอบพระคุณมากๆครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ ครับ